ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ศิลปินแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงครับ
ครับผมดร.นิเวศ แววสมณะนะครับผู้ก่อตั้งบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยครับ
ครับผมวันนี้ข้างหลังนี้เป็นผลงานศิลปะอะไรยังไงอาจารย์ลอง
จะเป็นการสร้างการแสดงหุ่นกระบอกไทยร่วมสมัยนะครับตอนมหาภิเนษกรมณ์นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าตอนที่ออกผนวชนะครับเขาเลยเรียกว่ามหาภิเนษกรมณ์ฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าตอนนี้มีความสำคัญเราเห็นว่าการแห่นาคในปัจจุบันเนี่ยก็จำลองมาจากขบวนมหาภิเนษกรมณ์ทั้งหมดครับผมแล้วก็หุ่นกระบอกไทยเนี่ยทำให้ในอยู่ในรูปแบบของคำว่าร่วมสมัยใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์ใช้ระบบ 3D Print นะฮะแล้วก็ส่วนการแสดงบนเวทีเนี่ยมีเรื่องของการใช้โฮโลแกรมและ Mapping Animation แต่ว่าหลักๆเราทำเพื่อเป็นสื่อโซเชียลมีเดียครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญแล้วก็จำลองจากโซเชียลมีเดียเนี่ยมาเป็นการแสดงสดให้กับผู้ชมได้เห็นการสดๆครับผม
ก็คือตัวหุ่นเนี่ยรากฐานมาจากหุ่นไทย
ใช่ครับตรงนี้เป็น
การติดต่ออะไรนี้
หุ่นที่ยังเป็นคงจะเป็นหุ่นกระบอกไทยอยู่นะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนรูปทรงให้มันมีความง่ายมากยิ่งขึ้น
ทันสมัย
simple มากยิ่งขึ้นและสำคัญแล้วว่ากลุ่มผู้ชมของเราเนี่ยเป็นกลุ่มของเด็กและเยาวชนฉะนั้นการใช้สีสันสดใสความเรียบง่ายน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเพราะเขาสามารถจับต้องได้ครับผม
วัสดุที่ใช้อาจารย์ใช้ทำเป็นอะไรครับ
ครับ หุ่นทั้งหมดเราใช้ระบบ3D print นะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยครับออกแบบจากระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้เครื่องปริ้นออกมาฉะนั้นเนี่ยกลไกต่างๆไม่ว่าจะเป็นปากตามือสามารถขยับได้แล้วก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้เหมือนคนได้มากที่สุดครับ
ที่ดิพิน ก็คือสามารถเอาไปเชิดอย่างการแสดง
เชิญได้ปกติเลยครับใช่ครับ
ปกติเป็นหุ่นไทยปกติเลยเพียงแต่ประยุกต์
ใช่ครับผม ประยุกต์ขึ้นมาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ
พัฒนาขึ้น ได้ในสุดสีสันสดใสยังเลยอาจารย์
ครับจริงๆเพราะเราต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครนะกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กก็คงต้องชอบสีสันด้วยเราก็เลยใช้สีเนี่ยมาเป็นตัวดึงดูดความสนใจให้กับผู้ชมได้มากครับผม
ครับผมแล้วตัวเครื่องแต่งกายอะครับเราประยุกต์มาบ้างไหมหรือว่าเรา
ครับ เราจำลองมาจากเครื่องทรงของการแสดงหุ่นกระบอกไทยแบบโบราณดั้งเดิมแต่ว่าเรายังคงอัตลักษณ์เขาเรียกว่าเสริมสร้างเรียกเสน่ห์ของความเป็นอินเดียเข้าไปบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเรามีรากเหง้าของพุทธประวัติเนี่ยมาจากประเทศอินเดียนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยในเมื่อเราเป็นหุ่นกระบอกไทยอัตลักษณ์คำว่าหุ่นกระบอกไทยเนี่ยสำคัญที่สุดแต่ว่าเราทำยังไงให้มันสามารถอยู่ในสังคมปัจจุบันได้สามารถถ่ายทอดได้ เขาเรียกคนปัจจุบันสามารถได้ดูได้แล้วก็มีความชื่นชอบด้วยครับ
โอ้ดูบนเวทีตื่นตาตื่นใจเลย
ขอบคุณมากๆครับ
ขออาจารย์จัดแสดงที่ไหนอะไรมีไปจัดแสดง
ครับสามารถติดตามข่าวสารนะครับได้ทาง Facebook นะครับบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยหรือว่า ID Line ตุ๊กตุ่นไทยนะครับเรามีพิพิธภัณฑ์และก็โรงละครของเราเองนะครับชื่อว่าบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยอยู่แถวซอยวิภาวดีรังสิต 60 นะครับใครสามารถก็ไปเยี่ยมชมได้ในการเยี่ยมชมไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าต้องแจ้งความจำนงล่วงหน้าแล้วก็ติดตามข่าวสารนะครับเราจะมีการแสดงขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับปีนี้นะครับจะมีการแสดงหุ่นกระบอกไทยซีรีส์วายนะครับจะเป็นเรื่องแรกของโลกเราติดตามชมครับ
ก็คือเป็นทำขึ้นมาใหม่เลยเป็นซีรีส์วายเลยแต่ว่าเป็นรากฐานจากคุณกระบอกไทย
ใช่ครับอันใหม่เลยครับ หุ่นกระบอกใช่ครับผม
น่าสนใจมากครับอาจารย์ยังไงก็ขอให้คนชมเยอะๆครับผม
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมาก